ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้พลาดจริงที่พลาดจริง เดี๋ยวผมเล่นเป็นสาย Moonblast ดีกว่า ถึงแม้ว่า Psychic จะแรง แต่ผมว่า Moonblast แรงกว่า สวัสดีทุกคนนะครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพื่อนเรามาแล้วเรามาแล้วเรามาแล้ว เคเคเค วิว เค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 ก็เอาดิก็เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้โห แรงนะบอกเลย แรงนะบอกเลย เฮ้ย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 เอาเด้ก็มาเด้ ก็มาเด้ครับ ก็มาเด้ครับ คนเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับ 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 มาดิครับ ก็มาดิครับ สวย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  เคเคเคเรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห โดนอย่างนี้เข้าไป ไม่มีทางเล่นได้ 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 100% นะนะ นะ นี่ไง นี่ไง เค เคเค เค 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 เอาดิ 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 ก็มาดิครับ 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 มาดิ อย่าให้กูเวล10นะ โอเค รอก่อน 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 โอเค โอเค เราตอบเข้าป้อมทำอะไรไม่ได้ โอเค สวย <laughs> very good สวย double KO เอ้ย สวย triple KO very good ไล่เลย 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 เออเออเออ เออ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 เอาแรงแรงโอ้แรงจัดแรงจัดจัดแรงจัดจัด แรงจัดจัดเคเคเคเฮ้ยโดนลัดโอ้โหโคตร sad โอ้โหโคตร sad โอ้โหโคตร sad เลย เคเคเคเรียบร้อย ตอนนี้เราอาจจะไม่ได้ดังนะ แต่ตอนนี้เรากระ damage กระจุยกระจายมากทุกคน เก็บ Fairy Singularity ตอนที่ทำได้ โอ้เสียดายอ่ะ เสียดาย ผมจ่าย damage แม่นมากเลยนะ แต่ว่ามันไม่ได้จริงๆครับ นี่ไง นี่ไง ทีเดียวหาย ทีเดียวหาย <laughs> แม่มันไม่ยืน warp ตรงนี้เหรอหรือมัน warp เสร็จไปแล้ววะไม่เสียดายจัง เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โอ้แรงจัดจัด เฮ้ย Flame Sweep Flame Sweep <laughs> สวยสวยโอ้ยเกือบ
You're on fire!
ดังแอบไปเนียนดังนี่ <laughs> แบบนี้เลยเหรอ นี่ไงนี่ไงนี่ไงอย่ามาขวางการดังของคนอื่นนะมันนิสัยไม่ดีรู้ไหม ใช่เหรอวะใช่เหรอวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอกาสดีโอกาสดี ดังก่อนดังก่อนดังก่อน ฮ่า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  ฮ่าฮ่าแรงแรงอย่าห้าวอย่าห้าวขอแนะนำว่าอย่า โอ้โห โอ้ กระลอกกระลอกพ่นไฟกระลอกพ่นน้ำกระลอกพ่นกันเมล็ดเมล็ดเมล็ดเฮ้ยสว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 ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหระเบิด สวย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 พี่ฟอปเลยเหรอ เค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 สวย เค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 ดูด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 ูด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 อาร์ตโอแฟรี่ซิงคูราริตี้โอ้ my god <laughs> very good ถอยถอยถอย เอาเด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 โอ้แรงแรงแรง แรงแรงแรงโอ้เกินโอเคโอเค สวย <laughs> ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ สวย โอเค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 เอาตอนนั้นไปก่อนเอาตอนนั้นไปก่อน <laughs> อยู่ไหนเหลืออยู่ไหนเหลือ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อยู่ไหนเหลือ เรียบร้อยเลยแตก <laughs> แตก มาแล้วมาแล้วมาแล้วคู่หูคู่หูไม่อยู่คู่หูไม่อยู่ เคเคเคโอ้โห โอ้ my god ปิ้ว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 สวยโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย โควิดเหรอ ผมไม่กล้าเล่นอ่ะ skill มันต้องอาศัยความแม่นระดับหนึ่งอ่ะ แต้มเรานำอยู่ครับเราต้องใจเย็นเฮ้ยสวยสวยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้ชี้สุดจัดหลุมเมื่อกี้โอ้ my god เร็ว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 เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย โอเคได้อยู่ครับได้อยู่นี่ โอเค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 สวย สวยเอาไปเลย double KO สวยงาม โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอ้โห โอ้โห โอเคสวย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  สวยสวยเอาเลยอย่าไปยอมอย่าไปยอมสู้มัน เออสวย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 ไม่งั้นเสียหาย โอเค โอเคสวย โอ้โหลาแคนนอนวะ โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย นะ โอเคสวยสวยนี่ไงล่ะเจอ timing สวยๆหน่อยเป็นไง เมื่อกี้เรากะ timing Moon Blast เยี่ยมเลยครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ